อันยองสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่องน้อง IKKHIW NK Channel กันอีกแล้ว ก็สวัสดีวันสงกรานต์กันด้วยนะทุกคน ก็อาจจะเลยมาประมาณ 2 วัน แต่ว่าเราจะมาย้อนหลังสงกรานต์กันนั่นเองนะทุกคน และในวันนี้ทุกคนเราก็อยู่กันในเกม LoL Wild Rift นั่นเอง และในวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่านามินั่นเองนะทุกคน และที่เขาเลือกตัวนามิมาเนี่ยเพราะเขาเนี่ยจะสาดคลื่นสึนามินะทุกคน เปรียบเสมือนว่าเรานั้นได้สาดสงกรานต์ทิพย์นั่นเองนะทุกคน ซึ่งปกติเขาไม่เคยเล่นนามีนะทุกคน ปกติเนี่ยเขาจะเล่นเซเลฟีน ลูลู ลักซ์ แล้วก็อารีแล้วก็เอเวอรีนะทุกคน ส่วนใหญ่ว่าจะเห็นเป็น mage กับ support นะทุกคน แต่ว่ามีป่าตัวเดียวคือเอเวอรีนลืมมาแปลกเลยนะทุกคน อย่างที่บอกนะทุกคนก็คือตานี้เป็นตาแรกที่เล่นนามีทุกคนอาจจะมีการบ้างเพราะว่าเป็นตาแรกนั่นเอง ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน และตัวนามีเนี่ยเป็น support ทุกคนจะไปกับเลนมังกรก็คือเลนที่เราจะต้องไปกับ carry นั่นเองก็จะมี 2 ตัวที่จะต้องไปนะทุกคน และเราก็จะอัพ skill 2ก่อนเลยเพื่อที่จะเป็นการที่เราจะ heal carry ของเราเอง เอาล่ะปักวอร์ดก่อนนะทุกคน ปักไปเลยหนึ่งโอเค แล้วทีนี้ก็รอมันจนกว่าจะมานะทุกคน ไหนดูซิจะมาไหมไหนดู แอบ แอบ แอบก่อน เฮ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้ว เตรียมพร้อมสาดน้ำ เอาไปก่อนเลยหนึ่ง นี่ อ้าว carry โดน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยยิวที่หลังทุกคน ตอนนี้ skill cooldown อยู่ รอแป๊บหนึ่ง เอาละเคลียร์ creep ไป ซึ่ง support ของเราเนี่ยนะทุกคน เราห้าม last minion นั่นเองนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเรา last เนี่ย carry เราจะไม่เกิดนะทุกคน และหน้าที่ของนามีนะทุกคนก็คือช่วย buff เพื่อนแล้วก็ช่วย heal เพื่อนนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลเวล2แล้ว อัพฟองสบู่ ไม่โดน เราโดน โดนแทน อ่ะปาไป ไม่โดน ไม่โดนใครเลย โอเคนะทุกคน เราก็จะค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะทุกคนมาแล้ว อ่ะ ฮิวเพื่อนก่อน นี่ฮิว ยิงมันเลยลูก carry ยิงมัน ยิงมัน นั่นแหละ ยิง แล้วก็ไม่ตาย ulti ยังไม่มา ยังซ่าไม่ได้นะทุกคน โอเค อ่ะ ฮิวไปอีกหนึ่งที นี่แหละนะทุกคน คือนามิเนี่ยเป็นตัวที่โหดเหมือนกันก็คือฮิวเพื่อนได้นะทุกคน แล้วก็แบบฮิวแบบแรงมากนะทุกคน แล้วก็มีโล่ด้วยนะทุกคน แล้วฟองสบู่ของนางเนี่ยก็สามารถที่จะ buff ความเร็วให้เพื่อนได้เหมือนกันนะทุกคน หรือจะ buff ความเร็วให้เราก็ได้ มันมาอีกแล้ว อ่ะ ฮิวเพื่อนไปอีก หรือไม่ก็สาดน้ำ เฮ้ย เมื่อไหร่พวกมันจะตายสักที อยากจะฆ่าพวกมันแล้วเนี่ย เอาล่ะ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ buff ให้ตีแรงขึ้น อ่ะ ตี อ่ะ ฮิว อ่ะ ทำเข้าไป buff ไม่ได้อะไร อุ้ย เพื่อนเปิด first blood แล้ว กาลิโอแบบสวยมากเลยนะทุกคน ตานี้คือแบบจริงจังมาก นึกว่าเล่นแรงนะเนี่ย อ่ะฮิวให้อีกที ฮิวให้อีกทีแล้วก็เดินจากไป แล้วก็ยังจะเดินเข้าไปตีพวกมันเดี๋ยวก็ตาย แล้วก็โดน แล้วก็อ่ะฮิวให้อีกรอบนึงลำบากชิบเป่งเลย อ่ะเอาปั๊บความเร็วไป นั่นแหละ สวย ตอนนี้เหมือนว่ามานาเขาเนี่ยหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะต้อง ให้เพื่อนกลับบ้านก่อนแล้วเขาก็จะอยู่ต่อนะทุกคน เราไม่เป็นไรเราสามารถเก็บเลือดแล้วก็มานาตรงนี้ได้ทุกคน เก็บจากฮันนี่ฟุตนั่นเองเอาล่ะ มันจะมาไหม จะได้สัตว์นะ อุ้ยระเบิดระเบิดหนีก่อน กาลิโอมา งั้น ตอนนี้ carry เราก็อยู่บ้านเราก็แย่ง last creep ได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ carry เรากลับบ้านอยู่เราสามารถ เคลียร์ creep แทน carry เราได้นะทุกคน นี่เนี่ยเจ้าพวก creep นี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย นี่หิวตัวเองไปก่อนเพราะว่า carry ยังไม่มาอ่ะตีอ่ะให้ carry ตีเลยนะทุกคน มันจะมาแล้วอ่ะใส่โล่ก่อน โอเคไป ไม่โดนปา skill หนึ่งไม่เคยโดนใครเลย เอาล่ะเอามาแล้ว ulti มาแล้ว วันนี้เราก็จะมาสาดน้ำสงกรานต์กันนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอหาจังหวะดีๆแล้วค่อยสาดคลื่นสึนามิ เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้เรามาเล่นสงกรานต์เราต้องพูดว่าสาดน้ำสงกรานต์กันนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเหมือนรู้สึกว่าป่าเราเนี่ยกำลังจะขึ้นมาเลนเรานะทุกคน เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะทุกคน เพื่อที่จะไปเติมมานาแล้วก็สาดน้ำสงกรานต์กันนะทุกคน ตอนนี้ป่าเรากับเพื่อนเราไปบวกกันทุกคนอาฮิวแล้วก็แฟดไปสาดน้ำสงกรานต์สวัสดีนะคะมาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะสวัสดีนะคะ นี่แน่ อ้าวหายไปแล้วไม่เล่นแล้วเหรอ โถอะไรอ่ะคนเขาสาดน้ำเล่นด้วยไม่เล่นด้วยอ่ะงอนและบาย ดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยอยากจะเอามังกรนะทุกคนอ่ะ นี่เอาไปเลย อ่ะฮิวให้อ่ะ แล้วก็ buff ด้วยตีแรงๆหน่อย นี่เนี่ยเป็นมังกรไฟใช่ไหมได้ มังกรไฟก็ต้องนี่แหละอ่ะเอาน้ำดับนี่เอาไปเลย มีคนทักมาอีกแล้วอ่ะได้แล้วทุกคนมังกรไฟแต่เราก็ต้องไปเคลียร์เลนเราต่อนะทุกคนเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีคนมาตีบ้านเรา อ่ะ carry ลูกอ่ะตี creep ไป ติดอีกแล้ว มาจาก ROV เนี่ย ลืมไปว่ามันเรียกว่า minion บอกเลยว่าวันนี้เราเป็นแม่นะทุกคน buff ให้ฮิวให้ buff ให้นั่นแหละ เป็นแม่ชัดๆ วันนี้เราจะมาเลี้ยงลูกลูก carry นั่นเอง โอเคอ่ะปั๊บอุ้ยกระตุกกระตุกอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ยเวลาเล่นปกติไม่เคยกระตุกเวลามา cast นี่กระตุกใหญ่เลยอ่ะมันมาแล้วอ่ะจัดการมันลูกจัดการมัน carry อ้าวใครสะลอยเฮ้ยลอยตลกมากอ่ะใครสะลอยโคตรตลกเลยอ่ะแก ลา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 ว่ายน้ำไปแล้วก็บายว่ายว่าย ว่ายว่ายว่าย ว่าย ว่าย ว่ ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนเป็นบ้าแล้วทุกคน วันนี้สงสัยเราคงจะเมาแดดนะทุกคน แดดประเทศไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจะบอกให้ ว้าวทุกคนดูเหมือนเพื่อนเราเนี่ยจะได้มันม่วงน้อยอีกแล้วนะทุกคน สัตว์นั้นไปก่อนมันมาแล้วทุกคน จัดการมาเลยลูก carry นั่นแหละจัดการฆ่ามันอย่างนั้นแหละสวยมากเลยลูก วันนี้นี่แหละฉันได้รู้ตัวเองแล้วว่าฉันเป็นแม่ตัวจริง ฉันนี่แหละเป็นแม่คนที่สอง ตีป้อมจะได้ไปเดินเลนอื่นสักทีขี้เกียจแล้วเนี่ย เดินเลนนี้บ่อยแล้วขี้เกียจมากปกติเล่น support นี่เดินบ่อยๆขี้เกียจอ้าวใครสะมาลอยไปอีกหนึ่งที buff ให้เพื่อนตีแล้วแล้วก็ฮิวแบบเก๋ๆแล้วมันก็หนีไปอีกแล้วครับท่านนั่นแหละสวยโอเคเคลียร์ creep ไปจะได้แบกเพื่อนได้นะโลก โอเค ได้เวลาแล้วฮิวไปอีกหนึ่งทีและกลับบ้าน มาเพื่อนๆมาเอามังกรกันเถอะตีไปเลย เอาไปเลย ตี ตีมังกรเรื่อยๆใส่โล่ให้ด้วย นี่แล้วทำไมมันไม่เจ็บเลยฉันเจ็บคนเดียวฮิวให้ตัวเอง ตีไปโอเครู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมาล้านมังกรแฮะ รีบๆตีเร็วเดี๋ยวมันมาล้านมังกรฮิวให้ตัวเองอีกทีนึง จัดการ ไอระเบิดมาอุ้ยมันมาเอาจริงปะมันมาล้านอะไม่เหมือนล้านเลยอะมันเหมือนมาช่วยตีมังกรมากกว่าสงสารเลยอะ อุ๊ยอะไรอะตรงนั้นเขากำลังทำอะไรกันอะกำลังเล่นสงกรานต์กันเหรอแป๊บหนึ่งกำลังไปนะแป๊บหนึ่งเปิดสาดน้ำแล้วเอาไปอุ้ยสวยมากตอนนี้รู้สึกว่าลูกเรานี่จะเกิดมากเลย carry เราเกิดมากๆเลยนะทุกคนใส่โล่ buff ความเร็วแล้วก็ ฮิวแบบเก๋ๆอีกทีหนึ่งฮิวไปอีกหนึ่งที อ้าวสวัสดีใครสามมาเล่นสงกรานต์เหรอเอาไปเลยสาดน้ำอีกหนึ่งทีนะคะโอ้ยมาแล้ว <laughs> สงสารอะเหมือนวิ่งมาตายเลยอะใครสาแบบ น่าสงสารมาก มาเร็วทุกคนมาตีมันม่วงกันเถอะมาเร็วมาเร็วนี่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 ขอตั้งชื่อตัวนี้ว่ารุ่นพี่มันม่วงก็จะมีมันม่วงน้อยอีกตัวก็คือตัวนี้นั่นเองเอาล่ะตีจัดการมันนี่เน่นี่เน่หิวให้ด้วย นี่เอาไป นี่โอเคเรียบร้อย ได้เวลาแล้วหิวแล้วก็กลับบ้าน เอาล่ะมังกรเกิดพอดีไปตีมังกรกันเถอะทุกคนไปโอเค ตัวนี้ก็น่าจะเป็นมังกรหินนะทุกคนน่าจะนังไม่รู้สิเดาถูกหรือเปล่า ตีมังกรนี่นี่โอเคเรียบร้อยได้แล้ว ได้เวลาแล้วที่เราจะ ไปต่อแล้วก็ buff ให้ minion นะทุกคนถ้าเกิดเราตีบารอนแล้วเนี่ยเราจะได้ buff ให้ minion ตีแรงขึ้นมากๆเพื่อนบินไปนู่นแล้ว จัดการเล่นน้ำสงกรานต์ไม่บอกเราเลยอะไม่เป็นไรหรอก แป๊บหนึ่งกำลังไปเพื่อนเล่นน้ำสงกรานต์ไม่บอกกันเลยไปเร็วไปเร็วตอนนี้เราต้องไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะทุกคนตอนนี้เหมือนเพื่อนว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้ว4 คนแป๊บหนึ่งแม่กำลังไปนะลูกแป๊บหนึ่ง ว่ายว่ายว่ายเร็วๆ โอเค มาถึงแล้วทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นสงกรานต์ที่ดีมากเลยทุกคน เพื่อนบินไปแล้ว โอเค เอาละนะ ใกล้แล้ว แป๊บหนึ่ง สอง ไปเลยเล่นน้ำสงกรานต์สวัสดีเล่นน้ำสงกรานต์ไปเลย อ้าวเพื่อนตายแทนงงนะเนี่ย เอาล่ะ จบแล้ว แล้ววันนี้พวกเราทีมสีฟ้าก็ชนะไป ไหนดูซิว่าลูก carry ของเราเนี่ยจะได้ MVP หรือเปล่า เพราะว่ามันเกิดมากเลยนะทุกคน เราเลี้ยงจนเกิด ไหนๆ นี่ไงเห็นไหมได้ MVP จริงๆด้วย เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ทุกคน ที่เขาเนี่ยมาเล่นนามินั่นเอง เป็น support นะทุกคน ก็ต่อไปถ้าเกิดทุกคนอยากให้เขาเนี่ยเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน และใครที่อยากให้เขาเนี่ยเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับเขาด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย